ยูนิตทำฟันที่ผ่านมาคนไข้ก็จะนั่งรอกันเต็มเลย ตั้งแต่คนแรกแล้วถ้ามีเชื้อโควิด สิบเก้า ติดอยู่ ห้องนั้นก็จะกลายเป็นห้องติดเชื้อไปแล้ว ดังนั้นนวัตกรรมตัวนี้ทำอย่างไรให้ห้องทันตกรรมปลอดเชื้อ สร้างความมั่นใจความปลอดภัยให้คุณหมอ ปลายปี หกสอง โลกเราเพิ่งรู้จักโควิด สิบเก้า หลังจากนั้นประเทศไทยเราเจอปัญหาล็อกดาวน์ ช่วงนั้นทำให้วงการทันตแพทย์ คลินิกทำฟันต้องปิดทำฟัน แล้วก็ไม่ทราบว่าจะจัดการกับเชื้อโรคโคโรนาไวรัสนี้ได้อย่างไร เราจึงคิดผลิตเครื่องมือยูนิตทำฟันระบบพ่นฆ่าเชื้อโคโรนาไวรัส ได้ผลิตขึ้นมาเป็นต้นแบบ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเพราะเราเจอโควิด สิบเก้า ทุกอย่างต้องเป็น New Normal คลินิกทำฟันวงการทันตกรรมต้องเป็น New Normal เช่นเดียวกัน ยูนิตทำฟันที่ผ่านมาคนไข้ก็จะนั่งรอกันเต็มเลย พอคนไข้เข้าไปทำคนแรกคนถัดไปก็จะเข้ามาทำต่อไป ตั้งแต่คนแรกแล้วถ้ามีเชื้อโควิด สิบเก้า ติดอยู่ ห้องนั้นก็จะกลายเป็นห้องติดเชื้อไปแล้ว คนไข้คนที่สอง คนที่สาม รวมถึงทันตแพทย์และผู้ช่วยทันตแพทย์ก็จะติดเชื้อโควิด ดังนั้นนวัตกรรมตัวนี้คิดค้นจากพื้นฐานทำอย่างไรให้ห้องทันตกรรมปลอดเชื้อ สร้างความมั่นใจความปลอดภัยให้คุณหมอและก็ผู้ช่วย หลังจากที่เราผลิตต้นแบบแล้ว ทางสำนักงานนวัตกรรมก็แนะนำให้เราไปพิสูจน์ในการฆ่าเชื้อ แล้วก็ส่งน้ำยาเราเข้าไปตรวจ จึงทำให้พิสูจน์ได้ว่าน้ำยาฆ่าเชื้อของเราสามารถฆ่าเชื้อภายใน สิบ นาที สามารถทำให้ห้องนั้นปลอดเชื้อได้ในปีนี้ก็คิดว่าจะทำนวัตกรรมส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถสร้างความมั่นใจให้วงการทันตกรรมได้มากยิ่งขึ้นขึ้นไปอีก เนื่องจากโควิด สิบเก้า มันเป็นปัญหาระดับชาติ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เพิ่มต้นทุนให้กับทันตแพทย์เลย ราคาเป็นราคาเดิม ระบบพ่นฆ่าเชื้อนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่เพิ่มขึ้นมาให้ในยูนิตทำฟันใช้งานให้ปลอดภัย และก็มั่นใจมากยิ่งขึ้น เราคงต้องดูแลบุคลากรทางด้านแพทย์กับทันตแพทย์ก่อน เราคาดหวังว่าวงการทันตกรรมจะปลอดเชื้อ คนไข้ปลอดเชื้อมาทำฟันด้วยยูนิตทำฟันของเรา ในอนาคตถ้าเราสามารถที่จะส่งเสริมสังคมได้มากยิ่งขึ้น เช่นสามารถเอาน้ำยาไปใช้ในจุดอื่นๆได้มากยิ่งขึ้น ก็มีความยินดี
เพื่อที่จะลดปัญหาของการเกิดโอกาสที่จะรับเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าไปในร่างกาย เพราะฉะนั้นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นเป็นการต่อยอดกับผู้ประกอบการร่วมกับงานวิจัย แล้วก็ร่วมกับกรมส่งเสริมที่ให้งบประมาณในการทำงานมา งานนี้ถามว่าความพร้อมต้องเกิดที่ใครบ้าง ความพร้อมต้องเกิดที่ผู้ประกอบการ ความพร้อมต้องเกิดที่สถานศึกษาที่ให้ข้อมูล และความพร้อมเกิดที่มหาวิทยาลัยนะคะ และรวมถึงหน่วยงานภาครัฐที่ต้องสนับสนุนการนำไปใช้สู่เชิงพาณิชย์ และทำให้เกิดผลกระทบในวงกว้าง อันนึงที่เราเก็บข้อมูลมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันก็คือว่าโดยมากเราจะรอให้เกิดปัญหาแล้วก็แก้ แต่ถ้าเราไม่เอาเฉพาะอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ เรามองอุตสาหกรรมอื่นๆ ที่จะดึงพี่น้องเหล่านี้เข้ามาร่วมในอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ เราก็จะป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้